สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Instructor Awa จาก CoreME พิลาทิสสอนการออกกำลังกายในรูปแบบของพิลาทิสแมทซึ่งวันนี้เราจะมาออกกำลังกายของส่วนขา หน้าท้อง แขน หรือเรียกได้ว่าทุกส่วนเลยนะคะ มีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ นอนคว่ำค่ะ แบบนี้ วางเข่าทั้งสองข้างห่างให้เท่ากับช่วงของสะโพกนะคะ แบบนี้ฮึบหลังตรงเป็น neutral เกร็งหน้าท้อง จากนั้นยกเข่าขึ้น ชึบ แบบนี้ จิกปลายเท้าลง หายใจเข้า หายใจออกเตะก้นขึ้น 1 สลับข้างค่ะ 2 3 4 เกร็งหน้าท้อง เกร็งลำตัว เกร็งก้นเตะขึ้นมา ช้าๆ ตัวนิ่งๆไว้นะคะ แบบนี้ เยี่ยมมาก ขออีก2ทีค่ะ โอเค วางเข่าลงช้าๆ ต่อจากนั้นท่าที่2นะคะ วางมือเหมือนเดิมค่ะ ขาวางเข่าเหมือนเดิมนะ ให้ห่างเท่ากับช่วงสะโพกเหมือนเดิม หลังเป็นนิวทรัลค่ะ เหยียดขาข้างซ้ายแบบนี้นะ เหยียดตรงฮึบ หายใจเข้า ยกขาขึ้น แบบนี้เกร็งก้นไว้ หายใจออก พับเข้ามา แตะ 1 หายใจเข้า หายใจออก ม้วน 2 3 4 ช้าๆนะคะ 5 เกร็งก้นไว้ 6 7 8 10 ที 9 อีก1ที 10 โอเค เราทำสองข้างสลับกันเลยนะคะ มาท่าที่3ค่ะ เป็นก้นเหมือนเดิม นอนตะแคงแบบนี้ ชึบ เหมือนแพลงวางศอกลงให้เท่ากับช่วงหัวไหล่ จากนั้นยกสะโพกขึ้นแบบนี้ เปิดขาออกแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก 1 มันจะได้ลำตัวหน้าท้องแล้วก็ก้นด้านนอกนะคะ 2 3 4 เกร็งไว้ 5 6 7 อีกหนึ่งทีค่ะ 8 ลงช้าๆ อย่าลืมทำสองข้างสลับกันนะคะ ต่อด้วยท่าที่ 4 นะคะ เราจะฝึก balance ด้วย แล้วก็ความแข็งแรงของต้นขาด้วย เริ่มจากแบบนี้อ่ะ มือจับไว้ที่เอวแบบนี้นะคะ ถอยขาอีกข้างนึง เซตท่าเหมือน lunge เลย ชึบ ช้าๆ หายใจเข้าแบบนี้ หายใจออกเกร็งต้นขา เกร็งก้น ยกขึ้นมา 1 แบบนี้นะ เริ่มแบบนี้ก่อนช้าๆ ชึบ 2 ลง ชึบ 3 ยกขึ้นมา ทีนี้เริ่มยากขึ้น อ่ะ เหยียดลงไปยกแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออก 1 สวยค่ะ ลง ชึบ ขาลอยแล้วนะ 2 หายใจเข้า ชึบ เกร็งท้อง เกร็งก้น 3 เหยียดลงไปให้สุด 4 อีกหนึ่งทีค่ะ หายใจเข้าโน้มตัวไปด้านหน้า ขาตึงไว้ ฮึบ เกร็งก้นไว้ ยกขึ้นมา 5 ทำทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ ตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าที่ 4 นะคะ ให้ทำประมาณ 8-15 ครั้งค่ะ ถ้าใครไหวก็ทำถึง 18 ครั้งก็ได้ ทำ 3-4 เซตนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็โฟกัสหน้าท้องค่ะสำหรับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย อย่าลืมล้างมือไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบไหนเรามารับชมกันต่อ แต่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ